เจ้าเกณฑ์ชะตา
เจ้าสง่า
เจ้าสง่า
เจ้าราศี
เจ้าราศี
ทั้งคุณเลขคุณยัน
ทั้งคุณเลขคุณยันต์
ทั้งคุณพันพระคาถา
ทั้งคุณพันพระคาถา
ทั้งคุณพระประเจียด
ทั้งคุณพระประเจีย
ทั้งคุณณทั้งร้อยแปดตน
ทั้งคุณนะทั้งร้อยแปดตน
ทั้งแปดหมื่น
ทั้งแปดหมื่น
สี่พัน
สี่พัน
พระธรรมขันธ์
พระธรรมขันธ์
จงเสด็จอัญเชิญมา
จงเสด็จอัญเชิญมา
ประคับประคอง
ประคับประคอง
รับรองกายสังขาร
รับรองกายสังขาร
ของข้าพุทธเจ้า
ของข้าพุทธเจ้า
ในเวลาวันนี้
ในเวลาวันนี้
ให้เลิศโลก
ให้เลิศโลก
ให้เลิศธรรม
ให้เลิศธรรม
ให้แจ้งโลก
ให้แจ้งโลก
ให้สว่างธรรม
ให้สว่างธรรม
ให้สำฤทธิ์ผล
ให้สำลิดผล
ดังจิตใจหมายมั่น
ดังจิตใจหมายมั่น
ให้มาดังจิต
ให้มาดังจิต
ให้มาดังใจ
ให้มาดังใจ
ให้มาดังกายปรารถนา
ให้มาดังใจปรารถนา
ในเวลาวันนี้
ในเวลาวันนี้
เปิดตั้งแต่พระจันทรา
เปิดตั้งแต่พระจันทรา
พระอาทิตย์ พระอังคาร
พระอาทิตย์ พระอังคาร
พระพุธ
พระพุธ
พระฤหัสบด
พีระพฤหัสบดี
พระศุกร์
พระศุกร์
พระเสาร์
พระเสาร์
พระเกตุ
พระเกตุ
พระราห
พูระราหู
จงมารวมกัน
จงมารวมกัน
เป็นนวะ
เป็นนวะ
โลกุตตรธรรม
โลกุตตรธรรม
เปิดอิน
สิบห้าชั้นดิน
ทั้งสิบสี่พระบาดาล
ทั้งสิบสี่พระบาดาล
ทั้งยี่สิบสี่
ทั้งยี่สิบสี่
พระจตุโลกบาล
พระ